เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่รับไปตลาดอีกนะครับ
ค่ะพี่แต๊ก
นิวไปไหนมาแม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับผู้ชายจนๆอย่างไอ้แต๊ก
สวัสดีครับคุณแม่ผมพานิวไปตลาดมาครับ
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ฉันไม่ใช่แม่แกแกมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
เอาเสียสวัสดีค่ะวันนี้รับของอายกี่ลังดีคะ
จัดมาสองร้อยลังเลยเจ๊อิ๋ว
โหขายดีขนาดนั้นเลยเหรอคะเสีย
คงอายใช้แล้วน้ำยางไหลดีใครใช้ก็ติดใจเสียคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจเป็นตัวแทนของอาย
แต๊กแต๊กแต๊ก
ครับเจ๊อิ๋ว
ขนของอายขึ้นรถเสียเลยสองร้อยลังจัดไปลูก
ครับเจ๊อิ๋ว
พี่แต๊ก
เอ้านิวไปไหนมา
เย็นนี้หนูจะชวนพี่ไปกินหมูกระทะกัน
ไปกับพี่แม่ไม่ว่าหรอพี่ไม่อยากทำให้นิวลำบาก
แม่บังคับใจนิวไม่ได้หรอกเดี๋ยวนิวนั่งรอพี่เลิกงานนะ
หนูหนูรู้จักร้านเจ๊อิ๋วมหาโชคไหม
อ๋อร้านนี้ล่ะค่ะ
อ้าวนี่เหรอ โอ้ยหาตั้งนานกว่าจะเจอ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
อุ้ยเจ๊อิ๋วตัวจริงสวยมากพี่มาจากหนองคายเลยนะเนี่ยตามมาซื้อยาทาหน้ายางโขงอายเห็นเขาบอกว่าใช้แล้วน้ำยางไหลดี
ตายแล้วคุณพี่ที่หนองคายก็มีตัวแทนโขงอายค่ะรอบหน้าคุณพี่สั่งกับตัวแทนได้เลยนะจะได้ไม่ต้องมาไกล
เจ๊อิ๋วนี่ดีจังเลยนะครับไม่แย่งลูกค้าตัวแทนด้วย
งั้นผมขอเป็นตัวแทนด้วยได้ไหมครับ
ถ้าสนใจรีบเลยนะคะหนึ่งอำเภอมีตัวแทนได้แค่หนึ่งล้านเท่านั้นจะได้ไม่แย่งลูกค้ากัน
โอ้โหดีเลยครับดีเลยครับ
ตัวแทนทุกคนคือครอบครัวของเจ๊เจ๊รวยตัวแทนก็ต้องรวยเราจะเติบโตไปด้วยกัน
มหาโชคไอ้แต๊กมันทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ลูกสาวฉันอยู่ไหนคะเอาลูกสาวฉันมาฉันจะแจ้งความจับให้หมด
แม่
ฉันต่างหากที่จะแจ้งความจับเธอมาเอะอะโวยวายอะไรอยู่หน้าร้านของฉัน
นี่เหรอเจ๊อิ๋วมหาโชคเจ้าของยาทาหน้ายางแบรนด์ของอาย
ใช่ฉันนี่แหละเจ๊อิ๋วเจ้าของโขงอายตัวจริงเสียงจริงตอนนี้ฉันรับตัวแทนอยู่นะเธอสนใจไหมล่ะ
บอกไอ้แต่ลูกน้องเธอด้วยอย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉันเป็นแค่พนักงานจนๆต้องต่อยไม่เตรียมตัว
โอ๊ยคนจนก็มีหัวใจอย่ามาดูถูกลูกน้องฉันนะยะ
ก็ฉันพูดความจริงก็ลูกน้องเธอมันจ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 น
ถึงผมจะจนแต่ผมก็รักจริงนะครับคุณแม่
บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าแม่จำเศษสมองจนๆของแกไว้
นี่เธอจะมาดูถูกลูกน้องฉันเกินไปแล้วนะ
ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงต้องหาเงินค่าดองมากองตรงหน้าฉันสิบล้าน
ฮะ
ฮะ
สิบล้าน
สิบล้าน
ไปนิวกลับบ้าน
พี่แต๊ก
อย่ามาทำตัวใจง่ายใจแตกอยู่นี่นะแม่ไม่เคยสอน
นิว
เร็วๆมันสายแล้วเนี่ยตื่นก็สาย
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
แกเป็นอะไรอีกฝนตกทีไรไม่อยากไปโรงเรียนทุกทีเลย จะไปโรงเรียนแต่ละวันนี่วุ่นวายรำคาญว่ะ
นิววันนี้ใครมารับเธอเหรอ
เออแม่มารับน่ะ
นิวแม่มารับแล้วลูกป้ากลับบ้านป้า
อ้าวฝนตกขนาดนี้ทำไมแม่เธอขี่มอเตอร์ไซค์มารับล่ะ
เออคือ
อุ้ยพ่อเรามารับแล้วเราไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพ่อ
เร็วฝนตกเปียกหมดแล้วนะเนี่ย
หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
แกเป็นอะไรนักหนา มันมันมีแต่ปัญหา
หนูอายเพื่อน คนอื่นอ่ะ พ่อแม่เขาเอารถยนต์ไปรับกันหมด
ก็ฉันมีปัญญาแค่นี้ แล้วแกมีปัญหาอะไร
ก็หนูเปียก เวลาไปเรียนอ่ะ ก็นั่งเรียนแบบเปียกๆ เสื้อผ้าก็อาบ เพื่อนก็ล้อ
อืม ก็จริงนะ อืม งั้นต่อไปนี้แม่จะไม่ให้หนูขี่รถตากฝนไปโรงเรียนอีกแล้วลูก
จริงเหรอแม่
นิววันนี้ฝนตกกลับกับเราไหมเดี๋ยวเราให้พ่อไปส่ง
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้แม่เราจะเอารถยนต์มารับ
เอ้าแม่เธอออกรถยนต์แล้วเหรอ
ใช่แม่เราบอกว่าจะไม่ให้เราขี่รถตากฝนอีกต่อไปแล้ว
นิวแม่มาแล้วลูก
แม่
เอ้านั่นเหรอรถยนต์แม่เธอ
อะไรของแม่เนี่ย
เอาเสื้อกันฝนใส่
เสื้อกันฝน ไหนแม่บอกต่อไปจะไม่ให้หนูเปียกแล้วไง
ก็ไม่เปียกนี่ไง ก็ใส่เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนคุณภาพเกรดพรีเมียมเลยนะนี่ มีหมวกบังหน้า มีเชือกผูกใต้คาง เป็นแบบแขนจำผ้าก็หนา น้ำฝนไม่เข้าแน่นอน
หนูใส่ไม่ได้หรอกแม่ แม่ใส่คนเดียวเถอะ
มันเป็นแบบ free size ใส่ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ไปไปขึ้นรถอุ้ยบอกว่าไม่อยากเปียกฝนก็หามาให้แล้วไง จะอะไรกันนักกันหนา
แม่ทำไมปล่อยให้หลานร้องขนาดนี้
โอ๊ย ฉันเลี้ยงทั้งวันเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ไปหายายเลยไป อุ้ยตัวนี้สวยจัง จะเอฟทันไหมเนี่ย
อย่ากวนพ่อเล่นเกมอยู่ ไปหาแม่อะไรไป นู่น แม่อยู่นู่นเลย ไป
โอ๊ย คนจะนอนไปหาพ่อกับแม่เลยไปเฮ้ยง่วงนอนไป
Where's your house? Where are your parents?
ครูพูดอะไรหนูฟังไม่รู้เรื่อง
Oh my gosh อะไรกันเนี่ย
เสียงใครมาเอะอะโวยวายอยู่แถวนี้
สวัสดีครับ ผมเป็นครูของน้องข้าวแกงครับ
มีอะไรอ่ะ มาถึงบ้านเลย
น้องข้าวแกงไม่ตั้งใจเรียน โดดเรียนเป็นประจำเลยครับ ยิ่งภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยไม่รู้เรื่องสักคำครูเชิญผู้ปกครองให้ไปพบหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครไปเลย
มันจะไปได้ยังไงล่ะ ก็พ่อแม่มันทำแต่งานไม่มีใครมาสนใจลูกมันหรอก
โอ้ย I don't like it
ยาย โทรศัพท์อยู่ไหนหนูจะเล่นเกม
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เลิกเรียนมาก็เล่นแต่เกม พูดอะไรไม่เคยฟังหรอก
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคือแย่แน่ๆคุณแนะนำให้คุณยายโหลดแอป ไฟว์ วัน Talk มาให้น้องเรียนหลังเลิกเรียนแบบนี้ดีไหมครับ
ไฟวันทอล์กคืออะไร
ก็คือมันเป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะครับ ที่สำคัญดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี น้องจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ และมีอะไรทำที่เป็นประโยชน์หลังเลิกเรียน
ไม่รู้มันจะเรียนหรือเปล่านะ มันดื้อจะตาย
ไม่ต้องห่วงที่ ไฟว์ วัน Talk มีครูใจดี แถมมีเกมให้เล่น ดึงดูดความสนใจเด็ก น้องต้องชอบแน่ๆ เดี๋ยวครูจองให้ทดลองเรียนฟรีนะ โอเค
Hello, Mom and sir.
Hi.
Yes.
My hobby is her hobby is I think is
Yeah, so this is how you're going to let's go.
Yay.
So, with blocks?
No.
Uh, <laughs> so let's go.
Exciting.
Exciting.
And challenging.
It's exciting and happy.
That's great. Thank you.
Yay! Mom and Dad, are you tired today? พ่อกับแม่วันนี้เหนื่อยไหมคะ I got four point zero on my English exam today. วันนี้หนูสอบวิชาอังกฤษได้เกรดสี่ด้วยนะคะ
แม่ พ่อหูเพี้ยนไปหรือเปล่า
I cook for you today. วันนี้หนูทำอาหารให้พ่อกับแม่กินด้วยนะคะ
นี่พ่อแม่กำลังฝันอยู่แน่เลย
เฮ้ยพวกแกเนี่ยไม่ได้หูเพี้ยนไม่ได้ฝันหรอกข้าวแกงเนี่ยมันพูดภาษาอังกฤษได้
ฮะ พูดได้ไง
หนูเรียนจากแอป five one Talk พ่อกับแม่ว่างตอนไหน มานั่งดูวิดีโอเรียน five one Talk ของหนูย้อนหลังได้นะ
ได้เลยลูก
เก่งจังเลยลูกพ่อ
I love five one Talk. I want to study every day. หนูชอบ five one Talk อยากเรียนทุกวันเลย Let's get better at English together with five one Talk. มาเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันกับ five one Talk.
รายจ่ายแล้วมันก็เยอะ พี่อยากหาอะไรทำ
พี่พรอยู่บ้านดีแล้ว พี่พรท้องอยู่
พี่อยากรับเสื้อผ้ามาขาย จะได้มีรายได้เพิ่ม แต่เราไม่มีทุนเลยอ่ะ
ฮัลโหลคุณชมพู่คุณรู้จักร้านขายส่งเสื้อผ้าไหม พี่พรครับดูสิผมมีอะไรมาให้
อะไรนะมิทีน
ผมเอาเสื้อผ้ามาให้พี่พรขายครับ
เสื้อผ้าเหรอ ไปเอามาจากไหนอ่ะ
คนรู้จักผมให้ผมมาขายก่อนครับ ถ้าขายได้ผมจะเอาทุนให้เขาทีหลังครับ
จริงเหรอมิทีน โอ้ยทั้งวันแล้วยังขายไม่ได้สักตัวเลย
พี่คะ เสื้อผ้าตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละร้อยจ้าขายถูก
งั้นหนูเหมาหมดนี่เลยค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เดี๋ยวหนูโอนจ่าย
ๆเหมาหมดเลยเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้ค่ะคุณเสื้อผ้าที่คุณให้ฉันไปเหมามา
คุณเก็บไว้เลยนะครับ เอาไปแจกคนก็ได้นะ
จริงเหรอคะ คุณให้ฉันฟรีๆเลยเหรอคะทำไมคุณใจดีจัง
พี่พรผมเลิกงานแล้ว
มิทีน วันนี้พี่ขายเสื้อหมดเลย มีคนมาเหมาหมดเลย
จริงเหรอครับ
จริงสิ เย้
เดี๋ยวให้ลูกน้องมาดูนะแถวเนี้ย
ได้ค่ะ
อืม
แม่ตรงนั้นน่ะมีร้านอาหารอร่อย เราไปกินกันไหม
ฮะพี่พร
เห็นไหมแม่หนูบอกแล้วว่ามิทีนน่ะมีแฟนเด็กอยู่แล้วแล้วมาหลอกแม่
ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ หนูเป็นลูกน้องคุณมิทีนค่ะ
ฮะ ลูกน้อง ลูกน้องรปภเหรอ
รปภอะไรคะ คุณมิทีนเป็นวิศวกรค่ะ แล้วเนี่ยฉันก็มาดูงานกับคุณมิทีน
วิศวกร มิทีนทำไมไม่เห็นเธอบอกพี่เลย
ที่ผ่านมาผมเจอแต่ผู้หญิงคบผมด้วยเงิน ไม่มีใครจริงใจกับผมเลย แต่วันนี้ผมเจอคนที่จริงใจกับผมแล้วนั่นก็คือพี่พร ถึงผมไม่มีอะไร แต่คุณไม่รังเกียจผม ผมรักพี่พรนะครับ
ขอบคุณนะที่จริงใจกับพี่
ครับ
เต๋า
นิว
นางนี่อีกแล้วเหรอ แม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วทำไมล่ะแม่
มันจนแม่ไม่ชอบ ดูมันกับลูกสิ เหมาะสมกันที่ไหน ลูกชายคนเดียวของแม่ต้องหาแฟนได้ดีกว่านี้
ผมไปก่อนครับแม่ ไปกันเถอะนิว
เฮ้ยลูกชายไม่รักดี
เต๋าเรามีเรื่องจะบอก
อนาคตเราอยากเป็นนักดนตรีที่โด่งดัง
เออ
นิวเป็นไรอ่ะ น่ารักไหม ถ้าเราดังเราจะไม่ทิ้งเธอนะเราสัญญา
สัญญานะ
สัญญาครับ
เราท้อง
ฮะท้อง
สามเดือนแล้วครับแม่
ฉันไม่เอาฉันบอกแล้วว่าฉันไม่เอาลูกสะใภ้จนๆแบบนี้
แต่นิวท้องไปแล้วนะครับแม่จะให้ทำยังไง
แกตั้งใจจะจับลูกฉันใช่ไหม
เปล่านะคะคุณแม่หนูรักเต๋าจริงๆ
ฉันไม่รับแกเลือกมาเลยจะอยู่กับมันหรือจะอยู่กับแม่
ผมเลือกนิวกับลูกครับ
งั้นพวกแกก็ขนของออกจากบ้านฉันเลยไป
ไปนิว นิวเหนื่อยไหมไปพักที่ห้องก่อนก็ได้เดี๋ยวเราขายเอง
ไม่เหนื่อยหรอกช่วยกันนี่แหละ
เราเห็นเขาประกาศรับนักดนตรีเราจะไป
จะไปได้ยังไงแล้วเรากับลูกล่ะ
ถ้าเราเป็นนักดนตรีเราจะมีเงินดูแลเธอกับลูกไง
ไม่เราไม่ให้เธอไปแล้วเรากับลูกจะอยู่ยังไง ลูกใกล้จะคลอดแล้วแต่ยังติดต่อเธอไม่ได้เลย เธอไม่รักเรากับลูกเลยเหรอเต๋า
แม่ค้าครับเสียเท่าไหร่ครับ
เออตัวละร้อยค่ะ
งั้นแม่ค้าผมเหมาหมดเลยนะครับ
จริงเหรอคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวฉันใส่ถุงให้ค่ะ
ครับ
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมครับ
ฉันเจ็บท้องค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
ค่ะ
แฟนคุณไปไหนครับ
แฟนฉันไม่อยู่ค่ะ